สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับสาวนิพลาญชัยคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะคะไปฟังเรื่องหมอร้องหมอลำคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะคะไปรับชมรับฟังสำหรับศิลปินผู้นี้พี่น้องเนาะนะคะ เป็นไผไปบ่ได้นอกจากทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง คันหาเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เฮาก็สินึกถึงเรื่องอัศจรรย์หลายเรื่องด้วยกันพี่น้องเนาะนะคะ ล่าสุดสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะ ว่ากันว่าสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยพี่น้องเนาะนะคะ น้องก็ได้มีการเข้าห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่ล่ะได้มีการไปถ่าย MV เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่ากันว่าในขณะที่กำลังถ่าย MV พี่น้อง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ว่ากันว่าหลายๆคนถึงกับขนลุกพี่น้องเนาะนะคะ เป็นหยังว่าติ ขณะที่น้องกำลังถ่าย MV บรรยากาศท้องฟ้ากะแจ่มใสพี่น้อง แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ ฝนตก แต่ว่าบ่แรง ตกรินแบบพรำๆ พอให้สายฝนนี่กระทบกับแสงแดด แล้วเกิดรุ้งกินน้ำ หลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์พี่น้องว่า หรือว่าอาจจะเป็นเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะอวยพรให้เพลงใหม่ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง มีกระแสโด่งดัง แล้วก็ยอดวิว 10 ล้าน 100 ล้าน พี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ แล้วก็สำหรับหลายคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ว่า หรือว่าสายรุ้งอยากสิมาเข้าฉาก MV กับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็บ่ได้ถึงกับว่าตกแรง ประมาณแบบ คือจั่งหลายๆคนคิดนั่นล่ะพี่น้อง คือจั่งว่าทางเทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากสิมาอวยพรให้น้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แล้วก็สำหรับมื้อวานนี้นะคะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดว่ากันว่ามีคิวการคิวงานเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ได้เดินทางไปเบิ่ง แล้วก็ทางทีมงานพยัคฆ์ผานก็ได้เดินทางไปเบิ่งคือกัน เว้าเป็นเสียงเดียวกันพี่น้อง อาญะเป็นหยังว่าติ บัตรฟรี แต่ว่าสำหรับวงสาวน้อยเพชรแพง บ่ว่าสิเป็นบัตรฟรี หรือว่าสิเป็นบัตรที่ได้ซื้อเข้าไปเองก็ดีพี่น้องเนาะนะคะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่ อาจจะทุกพื้นที่พี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็อยากสิเข้าไปเบิ่งทางวงสาวน้ำแพงเนาะพี่น้อง แล้วก็สำหรับศิลปินของวงสาวน้ำแพงหลายๆคนก็ว่ากันว่ามีกระแสโด่งดังทุกคน แล้วก็ตอนนี้มีทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเข้ามาประดับวงการหมอลำนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้หลายๆคนนี่เข้ามาวงเบิ่งวงสาวน้ำแพงหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ แล้วก็นั่นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มื้อนี้นะคะ น้องก็ได้มีการเข้าร่วมถ่าย MV กับเพลงใหม่บอสโจ ยมนินทร์ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ฟีเจอริ่งกับทางด้านคุณเพชรสหรัฐเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ได้เห็นฉากบางตอนแล้วนะคะ ที่ทางด้านบอสโจ ยมนินทร์เพิ่นได้มีการถ่ายลง หลายๆคนก็ได้เห็นแล้ว ฉากที่ว่าทางด้านคุณเพชรสหรัฐนี่ อุ้ย เพิ่นก็สิแสดงเป็นคนเมาประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะนะ หลายๆคนก็ได้เห็นฮอด พระเอก MV แล้วก็นางเอก MV แล้ว นางเอก MV ก็จะได้ทางด้านคุณอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เหมือนน้องสิไปนั่งข้างทางด้านคุณอ๋อมแอ๋ม ก็คิดว่าน้องน่าสิเป็นเพื่อนเจ้าสาวละไปพี่น้องเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะ ก็ต้องมารอเบิ่งสำหรับ MV นี่ เชื่อว่าต้องม่วนอย่างแน่นอน บ่ว่าสิเป็นเพลงหรือว่าสิเป็นทาง MV เองก็ดี ว่ากันว่าต้องสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนพี่น้องเนาะ ก็ต้องรอเบิ่งนะคะ ในวันที่ 24 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับเพลงใหม่บอสโจยมนิล ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ จะปล่อยในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ว่ากันว่าน่ายินดีมากๆ กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นหยังว่าติ ล่าสุดในแพลตฟอร์มติ๊กต็อกพี่น้องนะคะ แฮชแท็กเอิ้นฮักนางเอกน้อย ตอนนี้เป็นจั่งใด ทะยานสู่ 26 ล้านวิว พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดา สำหรับแฮชแท็กเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่ก็สิเป็นทางด้านแฟนคลับ FC ที่ว่าได้เข้าไปค้นหาล่ะพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะ ขนาดเพลงยังไม่ปล่อยออกมา แต่ว่าก็นี่ล่ะ ทะยานสู่ 26 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าบ่ธรรมดากันเลยทีเดียวพี่น้องนะคะ แล้วก็นั่นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องว่ายอดวิวสิได้เท่าใด 1 วันจะได้เท่าไหร่นะ หลายๆ คนก็ตั้งไปพุ้นละพี่น้อง 1 วันนะคะ 2 ล้านวิวนะคะ ก็คิดว่าแฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำได้อย่างแน่นอนพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะก็รอเบิ่ง เพราะว่าเป็นหยังว่าติ เฮาก็สิเห็นว่าสำหรับทางด้านแฟนคลับ FC ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิคอยซัพพอร์ต คอยสนับสนุนนะคะ น้องอยู่ทุกผลงานนะ บ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงของน้องหลายๆ เพลงที่ปล่อยออกมาแล้ว บ่ว่าสิเป็นหอบฝันมาลังฮ้านนะคะ เลือกเขาสาอ้ายนะคะ หรือว่าสิเป็นเพลงที่ว่าฟีเจอริ่งกับทางด้านบอสโจยมนิล พี่น้อง นึ่งข้าวให้พ่อแน่นะคะ 1 วันอย่างต่ำ 1 ล้านวิวทุกเพลงนะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ นี่ล่ะสำหรับเด็กน้อยผู้นี้กะนี่ล่ะ ความฮอตความปังกะบ่มีทีท่าว่าสิลดลงเลยนะคะ แล้วก็นี่ล่ะสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ 1 วัน อุ๋งอิ๋งเว้าแล้วพี่น้อง 1 วัน 2 ล้านวิว อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้น้องได้บ่พี่น้องเนาะนะคะ ก็จะปล่อยในเวลา 9 โมงเช้า 9 นาฬิกาคือเก่านั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะ สำหรับในแพลตฟอร์มติ๊กต็อกว่ากันว่า เพลงนี้นี่ เป็นเพลงที่ติดหูหลายๆ คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นหยังว่าติ เห็นจากการนี่ล่ะ ค้นหาแฮชแท็กเอิ้นฮักนางเอกน้อย แล้วก็หลายๆ คนร้องได้แล้วพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงของบอสโจคือกัน ตอนนี้ก็ติดหูหลายๆ คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ชื่อเพลงกะม่วนแล้วพี่น้องเนาะนะคะ ก็นี่แหละก็ต้องมารอเบิ่งรอชมสำหรับเพลงของพ่อกับลูกพี่น้อง สำหรับเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะปล่อยในวันที่ 18 นะคะ แล้วก็เพลงบอสโจก็สิปล่อยในวันที่ 24 นะคะ ก็อย่าลืมเบิ่งแยงซอยกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะสำหรับมื้อวานนี้ นี่คนกะอาญะพี่น้องเนาะนะคะ ว่ากันว่าบรรยากาศ อุ้ย ติดแม่น้ำซีพี่น้องค่ะ หนาว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังเพลงเพลงนี้ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเมื่อน้องได้ร้องเพลงออกมาหลายๆ คนถึงกับเป็นห่วงนะคะ ได้ยินหลายๆ คนบอกขึ้นอยู่นะคะว่า โอ๊ย เสียงน้องคือเป็นแบบนี้ เสียงน้องเป็นหยังคือหายนะคะ น้องไม่สบายพี่น้องเนาะนะคะ กะนี่ละย้อนว่าเฮ็ดงานยามกลางคืนนะคะ เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นล่ะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับเด็กน้อยอายุเพียงแค่ 17 ปี ว่ากันว่าสุขภาพนี่ก็ต้องมาก่อน หลายๆ คนก็สิคิดว่าอายุส่ำนี้นี่นะสิแข็งแรง แต่ว่าบ่แม่นเด้พี่น้องนะคะ การที่ว่าเฮาเฮ็ดงานแบบหนักเกินไปนะคะ นี่ล่ะ แทบสิบ่มีเวลาได้นอนนะคะ กะนี่ล่ะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ว่าตั้งแต่ว่างก็มีคิวการคิวงานติดต่อมาแบบรัวๆ ปังๆ นะคะ กะนี่ล่ะหลายๆ คนก็พากันเป็นห่วง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังคลิปนี้นะคะ กะว่ากันว่าพอตั้งแต่ได้ฟังแล้วนะคะ กะน้องกะสู้นะคะ สู้แบบเต็มที่ สู้แบบไม่ถอย รู้อยู่ว่าเจ้าของนี่ร้องบ่ได้นะคะ รู้อยู่ว่าเสียงเจ้าของนี่บ่ได้เต็มที่ หรือว่าสุขภาพเจ้าของนี่บ่ได้แข็งแรง แต่ว่าก็ยอมที่สิร้องให้แฟนๆ คลับ FC ได้รับชมรับฟังพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังนะคะ ว่าเป็นจั่งใดแน่สำหรับบทเพลงเพลงนี้พี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ